สวัสดีครับผมสวัสดีครับก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับ DIY เกษตรยุคใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมไปดูบอนสีที่ผมผ่าหัวไว้นะครับผมก็ผ่านไปสักประมาณ4อาทิตย์ได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับก่อนที่จะไปรับชมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเลี้ยงบอนสีต่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปชมด้วยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาดูบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้นะครับผมเลี้ยงไว้ในกระบะปูนนะครับผมนอกตู้อบนะครับผมไม่มีตู้อบนะครับ <laughs> เลี้ยงไว้แบบธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นอีเหนานะครับผมใบใหญ่มากๆเลยนะครับผมนี่ ฝ่ามือผมนะครับนี่ใหญ่มากเลยนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นพวกกรุงไกเซอร์นะครับผมนี่ก็จะเป็นวัวแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นฮอกหลงนะครับผมฮอกหลงใบเขาออกสวยมากนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ ฟอร์มกำลังตั้งแม่เลยนะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ นี่ก็จะเป็นพระนครนะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะครับผม นี่นะครับผมพระเอกของเราในวันนี้นะครับผมก็จะเป็น นี่นะครับนี่เลยนะครับผมที่ผมเพาะไว้ประมาณ4อาทิตย์นะครับเพื่อนๆครับ ก็เห็นใบเขียวแวบๆแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่ามันจะออกงอกเยอะหรือเปล่านะครับ โอเคครับผมเรามาเปิดด้วยกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะครับ <laughs> นี่นะครับ นี่ ดูเลยแป๊ะว้าวนี่นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผม ขุยมะพร้าวนะครับผม นี่นะครับ ขุยมะพร้าวก็แช่น้ำ1คืนนะครับผม จากนั้นเราก็ผ่าหัวบอนสีนะครับผมแช่น้ำปูนนะครับผมแล้วก็แช่น้ำยาเร่งรากหน่อยนึงนะครับจากนั้นเราก็ตากแห้งไว้นิดนึงนะครับผมตากให้มันหมาดๆหน่อยนิดนึงนะครับแล้วก็เอามาลงในขุยมะพร้าวเลยนะครับนี่นะครับ ก็มีหลายอันนะครับผมที่ยังไม่งอกนะครับผมก็ต้องรอต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับผมเดี๋ยวเขาโตอีกหน่อยนะครับผมก็จะแยกเขาลงมาไว้ในกระถางเล็กๆนะครับก็จะเป็นเพาะพันธุ์ต่อไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับผม ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับผม สำหรับคนที่ยังไม่กล้าผ่าหัวบอนสีนะครับผมก็ ผ่าเลยนะครับเพื่อนๆครับผม บอนสีออกง่ายๆนะครับผมออกไม่ยากนะครับเพราะบอนสีออกง่ายนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับผมก็เก็บไว้เหมือนเดิมนะครับผม กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องกับข้าวนะครับเพื่อนๆครับ กล่องกับข้าวที่เราซื้อมานะครับผม จากร้านทุกอย่าง20 บาทก็มีนะครับผมหรือว่าจากเซเว่นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เป็นกล่องพวกนี้นะครับผมหาซื้อง่ายๆนะครับผมตามร้านขายของโชห่วยต่างๆนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นบอนสีที่ผมเลี้ยงไว้อยู่นะครับผม นี่ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรเนาะ เรียกอะไรก็ไม่รู้เนาะผมก็ลืมนะครับเพื่อนๆคนไหนรู้บอกด้วยนะครับผม โอเคครับผมต่อมานะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับผมไปดูบอนสีนะครับผมเป็นบอนสีชายชนนะครับที่ผมเลี้ยงไว้อยู่ในถุงพลาสติกนะครับเพื่อนๆครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะครับผมว่า ชายชนที่ผมเลี้ยงไว้นะครับมันจะสวยงามหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับผมก็จะเป็น ชายชนนะครับผมที่ผมเลี้ยงไว้ในถุงพลาสติกนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันนะครับผมว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับเพื่อนๆครับ นี่ก็จะเป็น ถุงอบบอนสีผมนะครับผมทำ <laughs> ไม่มีตู้อบนะครับ ก็ ใส่แบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆครับใส่ ในถุงพลาสติกนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้อง เปิดบ่อยๆนะครับผมถ้าเราไม่มาเปิดเลยนะครับผมบอนสีของเรามันจะไม่ค่อยโตนะครับเพื่อนๆแล้วก็มันจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยแทงยอดนะครับ บอนสีนะครับผมถ้าเราอบอย่างเดียวนะครับผมโดยที่ไม่ให้เขาโดนแดดเลยนะครับเพื่อนๆครับ เขาจะไม่โตนะครับผมแล้วก็เขาก็จะไม่แข็งแรงแล้วก็ ยอดเขาก็จะไม่แทงด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีเชื้อราด้วยนะครับเพื่อนๆใบก็จะไม่ใหญ่ด้วยนะครับคือใบเขาไม่ได้สังเคราะห์แสงนะครับโห เปิดยากมากๆเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าถ่ายมือเดียวนะครับผม เอาออกมาทีละต้นเลยกัน โอเคนี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีชายชนนะครับผมที่ผมอบไว้ในตู้อบเมื่อกี้นี้นะครับตู้อบของผมก็เป็นถุงพลาสติกนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่าเขาจะป้ายแดงทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆครับเริ่มจากใบแรกนะครับผมแล้วก็ใบที่2นะครับผมแล้วก็ใบที่3นะครับ นี่นะครับผม ใบที่3นี่ก็ป้ายแดงครึ่งใบเลยนะครับเพื่อนๆครับ แล้วก็ ใบนี้นะครับผมก็ ป้ายแดงสวยงามมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ว้าวจิ๋วนะครับผมแต่แจ๋วนะครับ นี่นะครับผม เล็กๆแต่แจ๋วนะครับผมนี่นะครับผม ป้ายแดงสวยงามทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไว้ใน ตู้อบเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่าเราจะเปิดถุงไว้นะครับผมให้เขาเจอแสงหรือว่าให้เขารับอากาศนะครับที่ถ่ายเทนะครับ เราอย่าอบไว้อย่างเดียวนะครับเพื่อนๆครับผมถ้าอบไว้อย่างเดียวนะครับผมถ้าเรามีตู้อบเล็กๆนะครับผมมันทำให้บอนสีของเราไม่โตนะครับผมว่าใบไม่กว้างใบไม่ใหญ่นะครับนี่นะครับผมเลี้ยงไว้นอกตู้อบนะครับผมใบใหญ่มากๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เหล่านี้ก็จะเป็นเบบีนะครับผมแต่ว่าใบเขายังไม่โตนะครับก็ เลี้ยงไว้ข้างนอกแบบนี้นะครับผมแต่ว่าผมก็ดูแลรักษาเป็นพิเศษนะครับผมต้องมี คอยมาดูว่ามีหนอนมีอะไรหรือเปล่านะครับแต่ก็เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายนะครับ ยิ่งไป <laughs> ทนุถนอมมากมายนะครับผมยิ่งไม่โตนะครับ ก็ยิ่งเสียหายไปใหญ่เลยนะครับผมเคยทำแล้วนะครับ ทนุถนอมนะครับผมได้ต้นสวยๆมานี่ทนุถนอมพอเราทนุถนอมเสร็จนะครับผม โอ้ยไม่โตสักทีนะครับเลี้ยงแบบตามมีตามเกิดนี่เลยครับผม ทิ้งไว้แบบนี้นะครับผมแล้วก็ใส่น้ำไว้นะครับนี่นะครับ ใส่น้ำไว้แบบนี้นะครับผมไม่ต้องมายุ่งกับเขาเลยนะครับผมคอยใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ นี่นะครับผมเดี๋ยวเขาก็โตเองนะครับแล้วก็คอยมาดูหนอนดูแมลงนะครับผมให้เขานะครับ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นพริกเกลือนะครับผมที่ผมได้มานะครับก็ลงในตู้อบเหมือนกันนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวผมก็จะเอาชายชนนี้นะครับผมไว้ในตู้อบเนาะ นี่ก็จะเป็นไอ้นี่นะครับผมก็ที่ผมเพาะไว้นะครับผมนี่ก็จะเป็น หนุมานอมพระพลานะครับเพื่อนๆครับใส่กระปุกไว้แบบนี้เลยนะครับผมก็ กระป๋องกระปุกนี้นะครับผมก็จะเป็นพวกกระปุกน้ำปั่นนะครับเพื่อนๆครับก็เอา ไปซื้อมาไซส์ใหญ่นะครับแล้วก็เอากระถางลงไปนะครับผมแบบนี้เลยนะครับก็ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับผมว่าข้างในมีต้นบอนสี เล็กๆอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆครับ บอนสีของผมนะครับผมนี่ก็คือแยก ออกมาแล้วนะครับผม แยกออกมาจากตู้อบนะครับก็คือจาก ที่เราผ่าหัวไว้นะครับ แยกออกมาแล้วก็เราก็จะมาอบต่อแบบนี้นะครับผมเป็นต้นเป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับผมดูได้ครับ กล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ โอเคแบบนี้เนาะ นี่นะครับ สวยงามไหมครับเพื่อนๆครับ ใครชอบแบบ ง่ายๆสบายๆแบบผมก็ได้นะครับผม นะครับเดี๋ยว ถ้ายังไงวันข้างหน้านะครับผมก็ต้อง มีตู้อบนะครับผมส่วนมากผมไม่ค่อยมีสถานที่นะครับเพื่อนๆครับผม นี่ก็จะเป็นแปลงผักนะครับผมที่บ้านนะครับ สถานที่ไม่ค่อยเยอะเนาะนะครับผมก็เป็นสถานที่แบบว่า เป็นสวนนะครับผมแต่ว่าก็ สวนบ้านเช่านะครับเพื่อนๆครับ เช่าเขาอยู่นะครับผมก็ไม่มีสถานที่วางตู้อบนะครับผมก็ต้องเลี้ยงกันแบบนี้เลยเนาะนะครับ โอเคครับผมก็จะเก็บไว้นะครับผมรอให้เขาโตนะครับ นี่นะครับผมก็มีอนุบาลไว้เยอะนะครับผม ก็ นี่นะครับ ก็มีอนุบาลไว้เยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บชายชนนะครับผมต้นนี้นะครับ ก็ถือว่าเอาเป็น นี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเก็บชายชนต้นนี้เป็นต้นแม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆครับก็คือใบเขานี่จะป้ายแดงทุกใบเลยนะครับเพื่อนๆครับผมตั้งแต่ เบบีแล้วนะครับผมตั้งแต่ต้นเล็กๆเขาก็ป้ายออกมาเลยนะครับเพื่อนๆใบแรกเขาก็ป้ายเลยนะครับใบสองเขาก็ป้ายใบสามเขาก็ป้ายคือเขาป้ายทุกใบเลยนะครับไม่มีว่าใบไหนไม่ป้ายนะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับชายชนต้นนี้ ถือว่าจิ๋วแต่แจ๋วครับผมนี่นะครับ ก็จะเก็บไว้ใน ตู้เหมือนเดิมนะครับผม ใน ห้องอบเล็กๆของผมนะครับ นี่นะครับผม ตรงนี้ก็จะมีแค่2ต้นนะครับผม คือเหล่านี้ก็จะเก็บไว้ทำเป็นแม่พันธุ์นะครับเพื่อนๆครับ เอาไว้ขยายพันธุ์ต่อไปนะครับผมก็มีสั่งในเพจในกลุ่มนะครับผมก็มีซื้อมาแล้วก็มีไปเดินตลาดซื้อมาบ้างนะครับผม นะครับแล้วก็ มีเพาะเองบ้างนะครับผมซื้อมาแล้วถ้าต้นไหนพอที่เราจะผ่าหัวได้เราก็ผ่าหัวนะครับเพื่อนๆครับผมเพื่อว่าขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ซึ่งผมว่ากลุ่ม บอนสีและคนรักบอนสีนะครับผมว่าไม่หมดไปในประเทศไทยแน่นอนนะครับผมว่าจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแต่ว่าราคาอาจจะ drop ลงมานิดนึงนะครับผมแต่ว่าราคาอาจจะไม่เยอะมากมายนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นบอนสีเล็กๆของผมนะครับผมก็ทำแล้วมีความสุขนะครับเพื่อนๆครับผมทำแล้วก็สบายใจด้วยนะครับผมแล้วก็มีความสุขนะครับผมแล้วก็มันดูไม่เบื่อนะครับผมเวลาที่เราดูบอนสีแล้วมันดูแบบว่ามันสบายตาสบายใจนะครับสีสันมันสวยงามนะครับเพื่อนๆครับผมก็เริ่มรู้สึกว่ายางมันติดมือแล้วนะครับมันออกไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆมีแต่จะหามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับผม ถ้าคนชอบชอบไหมนะครับผมว่าคนน่าจะชอบนะครับเพราะว่าสีสันของเขานะครับผมมัน สบายหูสบายตานะครับเพื่อนๆดูแล้วมันมีความสุขนะครับผมนี่นะครับ ดูแล้วมันชื่นใจนะครับเพื่อนๆนี่นะครับสบายใจด้วยนะครับผมเวลาที่เราเลี้ยงบอนสีนะครับ ก็ขอให้บอนสีของเรานะครับผมอยู่คู่คนไทยไปตลอดนะครับผมแล้วก็ขอให้คนรักบอนสีหรือว่าคนจำหน่ายบอนสีนะครับผมขอให้ขายดีๆนะครับผมขอให้ ขายต้นไหนก็ขอให้ขายได้ไวๆนะครับเพราะว่าต้นบอนสีแต่ละต้นสวยทุกต้นนะครับเพื่อนๆครับผม นี่นะครับนี่ก็จะเป็นร่วงทองนะครับผมแล้วก็ชายชนของเรานะครับก็จะเก็บไว้ใน ตู้อบเล็กๆของผมนะครับ นี่นะครับ เก็บไว้ในนี้นะครับผม เวลาเราอบแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับผมเราต้องมา เช็คดูน้ำด้วยนะครับผมว่าน้ำเขาอ่ะเย็นหรือเปล่านะครับผมหรือว่าน้ำเขาอ่ะมีกลิ่นหรือเปล่านะครับถ้าน้ำมีกลิ่นนะครับผมหรือว่ามันมีกลิ่นเหม็นออกมานะครับผมให้เราเปลี่ยนน้ำโดยด่วนเลยนะครับแล้วก็ถ้ามีอุณหภูมิที่ร้อนจนเกินไปนะครับผมให้เราเปิดระบายถุงแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ไม่งั้นนะครับผมใบเขาจะไหม้นะครับ เพราะว่ามันจะร้อนเกินไปนะครับผมเขาทนไม่ไหวนะครับ โอเคครับผมนี่ก็จะเป็น บอนสีที่ผมเลี้ยงไว้นะครับเพื่อนๆครับขอบคุณนะครับผมคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่แวะมาติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ